สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วนะคะต่อจากตอนที่แล้วการประชุมหนึ่งได้เริ่มต้นขึ้นณดินแดนเล็กๆทางตอนเหนืออาณาจักรซินลอสโซมันเป็นการพบกันระหว่างเด็กหนุ่มและผู้เฒ่าหนุ่มน้อยคือแกรนด์มาสเตอร์ยูกิคางูระซากะส่วนนามของผู้เฒ่าคือโยฮันโลสเทียผู้เป็นแกนนำสภานักลงทุนรายใหญ่ในสมาคมอิสระและเดยุคแห่งอาณาจักรโลสเทียจากสกุลโลสเทียก็ประจักษ์ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขามีศักดิ์เป็นพี่ชายของกษัตริย์คนปัจจุบันและเป็นหนึ่งในห้ายอดอาวุโสผู้กุมอำนาจในสภาอย่างแท้จริงการหารือแบบลับๆมักถูกจัดขึ้นณอาณาจักรซินลอสโซแห่งนี้อยู่เสมอดินแดนเล็กห่างไกลผู้คนเช่นนี้เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งแก่การหลบหลีกสายตาของนานาประเทศฝั่งตะวันตกเพราะฐานทัพหน่วยสืบราชการลับอันเลื่องชื่อที่สุดในนานาประเทศฝั่งตะวันตกอยู่ที่นั่นหน่วยข่าวกรองนานาชาติซินองค์กรซึ่งก่อตั้งขึ้นโดยมุ่งเน้นในด้านการจัดการกับภาวะวิกฤตเพื่อเตรียมรับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นกับอสูรนอกพื้นที่อยู่อาศัยและคุณสมบัติของสมาชิกหรือเอเจนต์ยังสูงลิ่วทุกคนล้วนอยู่ในแรงเหนือ บี ขึ้นไปจากจำนวนสมาชิกอันน้อยนิดนั้นถือได้ว่าเป็นการรวมพลสุดยอดหัวกะทิโดยแท้เพราะได้รับการคุ้มครองจากเอเจนต์เหล่านี้เลยไม่มีสายลับต่างแดนคนใดหรืออ่านก้ำกายเข้ามาและมันยังเป็นเหตุผลที่พวกเขาจากการประชุมกันที่นี่อีกด้วยยูกิรายงานอย่างไม่มีหมกเม็ดให้โยฮันฟังว่าเขาถูกริมุรุสงสัยเข้าให้แล้วโยฮันแห่งห้ายอดอาวุโสผู้นี้มีศักดิ์เป็นนายของยูกิแต่กระนั้นความสัมพันธ์ของพวกเขากลับเป็นไปในเชิงธุรกิจซึ่งค้ำจุนอยู่ได้เพราะผลประโยชน์ที่มีร่วมกันนั่นเองโดยสภาจะคอยออกทุนให้แก่สมาคมอิสระและฝากฝังงานการหลากหลายไว้กับพวกเขาเสมือนค่าตอบแทนมันคือความสัมพันธ์พึ่งพาอาศัยแบบเท่าเทียมกันนั่นเป็นเพียงเปลือกนอกเท่านั้นสำหรับสมาคมอิสระแล้วสถานภาพของพวกเขาคือผู้รับเงินอุปถัมภ์ซึ่งกำลังตกอยู่ในสภาพที่ต้องคอยรับเงินทุนขณะปฏิบัติงานยังแต่ละประเทศและจะไม่อาจลืมตาอ้าปากได้ต่อไปหากขาดการสนับสนุนเหล่านั้นแม้พวกเขาจะส่งอิทธิพลรุนแรงยิ่งกว่าสมัยที่เป็นสมาคมนักผจญภัยแต่ในด้านความสัมพันธ์เชิงอำนาจสภายังถือว่าเหนือกว่าอยู่ดีนอกเหนือจากนี้โยฮันห้ายอดอาวุโสยังคอยหนุนอยู่เบื้องหลังทำให้ยูกิขยายการเจริญเติบโตของสมาคมอิสระได้ภายในระยะเวลาไม่กี่ปีนี่จึงเป็นเหตุผลที่ยูกิยอมก้มหัวให้แก่เขาแม้แต่เจ้ายังโค่นจอมมารไม่ได้เลยหรือโยฮันเอ่ยถามขึ้นอย่าพูดเล่นอย่างนั้นสิจากความคิดของผมมีแรงเอสักร้อยคนก็คงเอาไม่อยู่เหมือนกันยูกิตอบเช่นนั้นขนาดนั้นเชียวหรือไม่ตั้งตนเป็นศัตรูเสียจะได้เรื่องกว่าจริงๆด้วยสินะแต่ว่า โยฮันหยุดบทสนทนาลงเพียงเท่านั้นแล้วใช้แววตาอันคมกริบจ้องมองไปยังยูกิก่อนเอ่ยต่อว่าผู้อาวุโสบอกว่าจอมาริมรู้น่ะยุ่งไม่เข้าเรื่องยูกิเอ๋ยนั่นมันเป็นเพราะความสะเพร่าของเจ้าโดยแท้เลยนะแผนการที่เจ้าสมรู้ร่วมคิดกับจอมมารเคลแมนน่ะหากทำสำเร็จเราจะสามารถติดต่อค้าขายกับจักรวรรดิโดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าตะวันออกน่ารำคาญพวกนั้นได้หลังจากนี้แค่รอเวลาอีกหลายร้อยปีให้เวโดล่าหายไปเท่านั้นมหาพงไพจูราก็จะไม่เป็นภัยอีกต่อไปแถมจอมมารคาริออนหรือเฟยังมาเป็นกำแพงคุ้มกันให้พวกเราด้วยซึ่งมันยูกิก็พูดขึ้นมาว่าแหมแหมนั่นมันช่วยไม่ได้นี่นาตอนวางแผนใครมันจะไปดูออกว่าเรื่องผิดปกติแบบนี้จะเกิดขึ้นโยฮันยังเป็นอีกหนึ่งคนที่รับรู้ถึงแผนการของยูกิซึ่งหวังจะเข้ายุ่งกับกลเกมชั่วร้ายของเหล่าจอมมารและเคลื่อนไหวสิ่งต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่พวกตัวเองแน่นอนว่าเหตุผลที่เขาทำเช่นนี้ได้ก็คือนั่นสินะใช่แล้วล่ะช่วยไม่ได้หรอกสัตว์ประหลาดพวกนั้นมีแต่จะเกะกะพวกเราเปล่าๆแต่ถ้านายจัดการเองก็ชนะไปแล้วไม่ใช่หรอโยฮันกล่าวเช่นนั้นจากนั้นก็มีเด็กหญิงก้าวผ่านบานประตูเข้ามาแบบไร้ซุ้มเสียงมาริอาเบลลอสโซคืออีกหนึ่งแกนนำผู้ร่างโครงสร้างแผนการทั้งหมดในห้องมีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็นสามคนผู้มาเยือนนั่งลงบนเก้าอี้สุดหรูสายตานั้นกำลังจับจ้องไปยังยูกิจากนั้นยูกิก็เปิดปากพูดออกมาราวกับถูกสายตาสะกดเอาไว้ไม่ไหวหรอกลำพังแค่จอมาริมุรุคนเดียวยังรับมือยากนี่มีกระทั่งเวโดล่าอยู่เชียวนะนั่นแหละที่ไม่ไหวเขาไม่ใช่คู่กรณีที่มนุษย์จะไปยุ่งด้วยเลยสักนิดมาริอาเบลก็ถามว่านายเห็นเขาด้วยหรอยูกิก็ตอบว่าอืมถึงจะแปลงร่างเป็นคนแต่เขาก็ยังใช้ชื่อเวโดล่าละนะยูกิตอบคำถามอย่างตรงไปตรงมามาริอาเบลจึงยอมรับมันนั่นสินะจอมาริมุรุก็เหมือนกุญแจที่คอยล็อกเวโดล่าเอาไว้ถ้าขืนปล่อยมังกรมารตัวนั้นออกไปมันต้องหวานหายนะทั่วโลกทั้งใบเป็นแน่ท่านปู่บอกฉันมาแบบนี้มาริอาเบลกล่าวเขาพูดถูกผู้เฒ่าแกรนเบลเองก็รู้ซึ้งถึงตอนที่มังกรมารสำแดงอิทธิฤทธิ์ไปทั่วเขาบอกเสมอว่าไม่แปลกใจที่แม้แต่พระเจ้ายังต้องเตรียมพร้อมรับมือกันถึงขนาดนั้นยูกิกล่าวแล้วจอมาริมุรุก็เป็นคนฝึกเวโดล่าให้เชื่องขืนแกว่งเท้าเข้าไปยุ่งเรื่องนี้ลังแต่จะเกิดอันตรายถ้าว่าเพื่อความรุ่งโรจน์ของพวกเราตระกูลลอสโซแล้วไม่ว่ายังไงฉันก็ต้องบดขยี้คลื่นลูกใหม่ให้ได้มาริอาเบลกล่าวเช่นนั้นเรื่องนี้มันพูดยากนักยูกิเอ๋ยถ้าเจ้าเอาจริงขึ้นมาเจ้าก็โค่นจอมาริมุรุได้ไม่ใช่หรือโยฮันเอ่ยปากถามหากเอามารวมกับข้อสงสัยของมาริอาเบลจะเท่ากับครั้งที่สามอย่างยูกิจะเอาชนะจอมาริมุรุไม่ได้เชียวหรือต่อให้ถามถึงสามครั้งคำตอบนั้นก็ยังไม่เหมือนเดิมสักครั้งขนาดฮินาตะยังเอาเขาไม่อยู่เลยถึงสู้ไปผมคงไม่ชนะกลับมาง่ายๆหรอกแต่ว่าถ้ามีปัจจัยอื่นมาเสริมเปอร์เซ็นต์ชนะก็อาจจะพุ่งยูกิกล่าวเช่นนั้นฟังดูคล้ายกับว่าถ้าเจอจอมาริมุรุแค่คนเดียวคงรับไหวมาริอาเบลจ้องมองยูกิพลางครุ่นคิดแล้วถามว่าถ้าอย่างนั้นนายจะจัดการยังไง ยูกิก็ตอบว่าแผนหลักของผมคือหลีกเลี่ยงการปะทะกับจอมมารริมุรุแหละนะผมมองว่าต่อให้ชนะไปนอกจากจะไม่เกิดผลดีแล้วยังได้ไม่คุ้มเสียอีกต่างหากยูกิกล่าวดังนั้นพร้อมกับเล่าถึงแผนการของพวกตนต่อจากนี้รวมถึงการออกสำรวจโบราณสถานของคากาลิให้มาริอาเบลฟังเขาปล่อยแม้กระทั่งข้อมูลที่รู้มาจากเฮลแมนตามที่มาริอาเบลสั่งการมาริอาเบลและโยฮันจึงใช้มันขับเคลื่อนแผนการเรื่อยมามาริอาเบลครุ่นคิดจะต่อต้านจอมมารริมุรุหรือจะดำเนินการแบบสันติไม่ว่าอย่างไหนเธอก็อยากทำทั้งนั้นมิเช่นนั้นความปรารถนาสูงสุดของตระกูลลอสโซคงไม่อาจบรรลุผลสำเร็จขึ้นมาได้หากรวมหัวกับจอมมารริมุรุโลกใบนี้อาจตกอยู่ในมือของพวกเขาอย่างง่ายดายแต่มาริอาเบลตัดสินใจแล้วว่ามันไม่ใช่การเดินหมากที่ถูกวิธีเหตุผลนั้นอยู่ที่ความต่างทางทัศนคตินั่นเองแม้แต่ในชาติภพปัจจุบันมาริอาเบลก็หมายมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงระบบมาตรฐานทองคำจากหน่วยเดียวกันไปสู่การใช้ธนบัตรมาหมุนนำเศรษฐกิจในแต่ละท้องถิ่นแทนไม่ถึงขั้นต้องยุบเงินตราตอนนี้ให้หายไปแค่ทำให้แต่ละชาติมีหน่วยเงินเป็นของตัวเองก็พอวัตถุดิบไม่จำเป็นต้องทำจากกระดาษอาจเป็นเหรียญเงินเหรียญทองแดงหรือสิ่งอื่นใดก็ย่อมได้ปัจจัยสำคัญคือความสามารถที่จะสร้างสภาพแวดล้อมอันมีความผันผวนในการเปลี่ยนแปลงอำนาจระหว่างประเทศเท่านั้นอัตราแลกเปลี่ยนขึ้นอยู่กับอิทธิพลของแต่ละประเทศโดยมีผู้กำหนดคือสภาและความต้องการของห้ายอดอาวุโสการสลับจุดยืนมาตัดสินมูลค่าเงินทองกันเองนับเป็นอีกเงื่อนไขที่ขาดไม่ได้ในการชิงชัยประเทศเล็กๆอันอ่อนแอจะโดนเรียกเก็บภาษีแพงๆหรือไม่ก็เข้ารับราชการทหารในนามกองปราบปรามอสูรพวกเขาต้องตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศที่แข็งแกร่งกว่าโดยชอบธรรมเงื่อนไขตายตัวปราศจากข้อกังขาใดๆแผนการซึ่งผู้ปกครองด้านเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศที่เข้าร่วม Council of West มาริอาเบลได้ร่างไว้ประสบความสำเร็จอย่างราบรื่นชนิดที่แกนเบลยังถึงกับพอใจรากฐานนั้นเสร็จสมบูรณ์อยู่ณที่แห่งนี้มาเป็นเวลาหลายปีแต่ทว่าความรุ่งโรจน์ในเทมเพสของจอมาริมุรุกำลังทำให้ทุกอย่างผิดเพี้ยนไปจากเดิมตอนนี้ยังพอทำเนามาริอาเบลคาดเดาอนาคตซึ่งลอยอยู่เบื้องหน้าออกอย่างทะลุปรุโปร่งที่จอมาริมุรุให้การสนับสนุนด้านการป้องกันต้องเป็นเพราะเขาหวังจะเอาชนะใจนานาชาติฝั่งตะวันตกเป็นแน่นโยบายของเขาคือการทำให้อีกฝ่ายยอมที่จะเจริญความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจแบบพอประมาณโดยมีกองพันทหารขนาดมโหฬารเป็นฉากหลังเขายึดเอาประเทศเล็กๆอย่างอาณาจักรเบอร์มุนเป็นฐานเพื่อก้าวข้ามไปสู่นานาชาติฝั่งตะวันตกมอบความสุขในการทำงานให้แก่ผู้คนแถมยังรับประกันความปลอดภัยของพวกเขาอีกด้วยอย่ามาล้อเล่นหน่อยเลยน่ามาริอาเบลคิดประเทศมหาอำนาจอย่างดราก้อนหรือซาริออนมีพร้อมสรรพทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเองถึงจะไม่พอใจพวกเขาก็ยังยอมรับได้อยู่ดีทว่าครั้งนี้เทมเพสฝ่าฟันจนก้าวขึ้นมาสู่สังเวียนของพวกมาริอาเบลเข้าให้แล้วท่าทีที่แสดงออกอย่างชัดเจนว่าอยากเข้าร่วม Council of West นั้นคิดเป็นอื่นใดไม่ได้เลยนอกเสียจากว่าเขาต้องการประกาศศึกในการบ่อนทำลายแหล่งล่าเหยื่อของพวกเธอเมื่อพิจารณาแล้วมาริอาเบลจึงไม่อาจทำใจยอมรับไหว เธอเชื่อมั่นว่าตนกับจอมาริมุรุไม่มีทางปองดองกันได้ผู้นำย่อมมีเพียงหนึ่งถือครองอิทธิพลเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นหากผลัดกันกำหนดกฎเกณฑ์ก็จะไม่อาจได้รับชัยชนะได้อย่างแท้จริงตราบใดที่ตระกูลลอสโซยังหมายจะปกครองมนุษยชาติไม่ว่าอย่างไรจอมาริมุรุย่อมเป็นตัวปัญหาแม้เบื้องต้นอาจประนีประนอมกันได้แต่เห็นได้ชัดว่าพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับทั้งผลดีและผลร้ายต่อไปในอนาคตด้วยเหตุนี้มาริอาเบลจึงจดจำจอมาริมุรุในฐานะภัยคุกคามต่อต้านจอมาริมุรุเป็นเรื่องที่พูดง่ายแต่ทำยากเพื่อสังเกตเขาด้วยตาของตัวเองมาริอาเบลจึงลองเข้าร่วมงานเทศกาลเปิดประเทศดูเธอเกลี้ยกล่อมแกรนเบลภายใต้สัญญาที่ว่าจะไม่ลงมือทำอะไรทั้งสิ้นก่อนมุ่งหน้าออกไปด้วยตัวเองสุดท้ายถึงได้รู้ว่าตนนั้นคิดถูกมาโดยตลอดเทมเพสช่างเป็นนครแห่งมนต์เสน่ห์อย่างแท้จริงที่นั่นเปี่ยมล้นไปด้วยกิเลสและน่าจะกลายเป็นผู้นำกระแสนิยมอันก่อให้เกิดยุคสมัยใหม่ในอีกไม่ช้านับจากนี้พวกเขาจะเริ่มเปิดรับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศยิ่งสนทนาแลกเปลี่ยนกับแต่ละชาติได้อย่างลึกซึ้งเท่าไหร่คุณค่าของดินแดนก็จะยิ่งเพิ่มสูงขึ้นเท่านั้นหากเป็นเช่นนี้ตระกูลลอสโซจะไม่อาจกำหนดกฎเกณฑ์สิ่งต่างๆแต่เพียงผู้เดียวได้อีกต่อไปนั่นสินะใช่แล้วล่ะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามความต้องการของจอมาริมุรุทั้งหมดเลยคิดเพียงเท่านั้นอารมณ์ของมาเรียเบลก็ถูกกระตุ้นจนเธออยากอาละวาดออกมาด้วยความคับแค้นใจอย่างไรก็ตามเธอกลับกลืนมันลงไปแล้วพิจารณาหามาตรการใหม่นับจากนี้แทนตัวเลือกที่บอกว่าให้ปราบจอมาริมุรุคงไม่ไหวต่อให้สำเร็จขึ้นมาก็ไม่แน่ใจว่าจะทำอย่างไรกับเวโดล่าผู้ยังหลงเหลือการเอาอสูรกายที่กวาดล้างทหารชั้นเยี่ยม สองหมื่น นายไปปล่อยสู่โลกนั้นมันช่างโง่เขลาโดยแท้ส่วนแนวทางแบบสันติวิธีที่ทำได้คือการข่มขวัญหรือหว่านล้อมหากจะข่มขวัญคงต้องยกความล้มเหลวของดยุคเมลเซ่ขึ้นมาเป็นกรณีศึกษาเขาเตรียมตัวและปฏิบัติตามกฎทุกอย่างด้วยหวังจะทวงบุญคุณจากจอมาริโมรุอย่างที่ได้ซักซ้อมกับมาริอาเบลเอาไว้ทว่าผลสุดท้ายสิ่งที่ตามมาจากการเคารพกฎเกณฑ์กลับเป็นการแก้แค้นแม้ว่าดยุคมิลเซ่จะโง่เง่าที่อ่านสถานการณ์ไม่แตกฉานแต่จอมาริโมรุต่างหากที่ประคับประคองความสัมพันธ์ได้อย่างน่ายกย่องเหลือเกินจอมาริโมรุผู้ปรารถนาจะเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสภาจะขัดขาเขานั้นง่ายนิดเดียวมาริอาเบลประเมินภาพการรบแล้วออกกว้านซื้อเมล็ดพันธุ์ธัญพืชไปทั่วทุกหนทุกแห่งและในตอนนี้เนื่องด้วยสภาวะความไม่มั่นคงภายในประชาชนแห่งอาณาจักรฟาร์มุสจึงถึงกับต้องนำเสบียงที่เก็บหอมรอมริบไว้ออกมาวางขายขึ้นราคาผลิตภัณฑ์อาหารแถมยังมีโอกาสจำกัดปริมาณขนมปังที่ขายอยู่ตามท้องตลาดอีกด้วยสำหรับประเทศเล็กๆแล้วแค่ถูกบีบคั้นนิดๆหน่อยๆก็อาจส่งผลกระทบถึงขั้นขาดแคลนของกินในชีวิตประจำวันความแค้นที่เกิดจากการขาดอาหารเป็นสิ่งที่น่ากลัวและความโกรธเคืองนั้นไม่พ้นต้องพุ่งเป้าไปสู่ผู้จุดชนวนสงครามการปลุกปั่นคนเขาทำได้อย่างง่ายดายอีกทั้งการโยนความรับผิดชอบทั้งหมดให้จอมาริโมรุก็ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากนักถ้าเช่นนั้นเราผู้แทนจากประเทศเล็กๆต้องพากันคัดค้านการเข้าร่วมสภาของจอมาริโมรุเป็นแน่สำหรับมาริอาเบลแล้วนี่คืออุบายซึ่งสามารถดำเนินการได้จริงโดยปราศจากปัญหาใดๆแต่ทว่า ขณะพยายามกดดันอำเภอในประเทศเล็กจ้อยด้วยภาวะขาดแคลนอาหารในทางกลับกันมันอาจกลายเป็นโอกาสอันดีให้จอมาริมุรุสนับสนุนเสบียงแก่ผู้ตกอับก็เป็นได้ออกอุบายมาข่มขวัญถ้าทำพลาดจะกลายเป็นซ้ำรอยเดยุคมิวเซ่ไปโดยปริยายแม้ดำเนินการตามแผนที่เคยทำพลาดมาแล้วหนหนึ่งซ้ำอีกครั้งก็ยังมีความเป็นไปได้สูงที่จะถูกอีกฝ่ายโต้กลับมานี่คือข้อสรุปของมาริอาเบลเธอไม่อาจคิดเข้าข้างตัวเองว่าจะทำมันได้อย่างสมบูรณ์แบบดังนั้นแผนการที่จับต้องได้จึงมีแค่การหว่านล้อมนั่นเองถ้าคิดจะหว่านล้อมอันดับแรกต้องลองเสนอให้มาร่วมมือกันก่อนพอตกลงเงื่อนไขได้แล้วไม่สิไม่ใช่แบบนี้ห้ามลังเลเด็ดขาดเชียวนะเราคือความละโมบมาริอาเบลต่อให้อีกฝ่ายเป็นจอมาริมุรุก็ต้องควบคุมให้จงได้มีอยู่หนทางเดียวเท่านั้นมาริอาเบลคิดเช่นนั้นการควบคุมเป้าหมายได้ดั่งใจปรารถนาคืออิทธิฤทธิ์อย่างหนึ่งของ Unique Skill Greed เข้าไปบงการความโลภของอีกฝ่ายแล้วทำให้พวกเขาปฏิบัติตามที่ตนต้องการมาริอาเบลสามารถควบคุมคนที่ไร้สติสัมปชัญญะได้เหมือนที่ทำกับยูกิวิธีการนั้นไม่ได้มีเพียงหนึ่งแต่มีอยู่ถึงสองด้วยกันอันดับแรกคือการระบายทับความโลภของอีกฝ่ายด้วยความโลภของมาริอาเบลเมื่อมีเป้าหมายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันบุคคลนั้นก็จะถูกเปลี่ยนให้กลายมาเป็นผู้ร่วมมือจุดอ่อนของวิธีนี้คือคนทั้งคู่ต้องอยู่ในระยะห่างที่สามารถสนทนากันได้เท่านั้นจึงจะเกิดผลอีกทั้งกว่าจะส่งอิทธิพลมันยังใช้เวลานานราวกับยาพิษที่ออกฤทธิ์อย่างเชื่องช้าหากไม่ต้องการให้อีกฝ่ายสงสัยจะต้องแบ่งจังหวะดำเนินการออกเป็นหลายๆครั้งเพื่อไม่ให้ดูผิดปกติจนเกินไปนอกจากจำเป็นต้องหาข้ออ้างในการสนทนาแล้วปริมาณความโลภหรือยาพิษที่แทรกซึมเข้าไปได้แล้วยังถูกจำกัดอีกด้วยหนทางนี้กินเวลานานและต้องอาศัยความอดทนวิธีที่รวบรัดตัดตอนกว่านั้นคือวิธีที่สองซึ่งใช้อิทธิฤทธิ์ของ Unique Skill Greed ในการบงการเชิงบังคับเนื่องจากมันจะอัดเอาความโลภหรือยาพิษใส่เข้าไปในตัวอีกฝ่ายรวดเดียวโดยไม่เสียเวลาทำให้แม้แต่สังขารของตัวเองยังอาจเปลี่ยนเป็นหุ่นเชิดที่พังไม่เหลือชิ้นดีมันเป็นเทคนิคซึ่งอันตรายอย่างถึงที่สุดเพราะต้องใช้เวลาระยะหนึ่งตามแต่ปริมาณความโลภของเป้าหมายสำหรับผู้ที่แข็งแกร่งแบบจอมาริมุรุเวลาแม้เพียงเสี้ยววินาทีก็อาจมากพอจะฆ่าชีวิตมาริอาเบลได้ไม่ต่างอะไรกับเธอในวัยเยาว์ที่ต้องยอมจำนนต่อหน้าแกรนเบลการจะใช้วิธีนี้จำเป็นต้องเตรียมการอย่างรอบคอบและพิถีพิถันทั้งสองประการคือวิถีบงการผู้อื่นโดยผ่านทาง Unique Skill Greed เพียงแค่มี skill สืบสานต้นกำเนิดความโลภของมนุษย์เท่านั้นก็ไม่มีผู้ใดสามารถทัดทานได้ปัญหาอยู่ที่เวลาและขนาดความโลภของเป้าหมายไม่ว่าจะใช้วิธีไหนเพื่อจะบงการผู้คนมาริอาเบลต้องตั้งสมมุติฐานถึงความโลภตายตัวที่พวกเขามียิ่งโลภมากเท่าไหร่การควบคุมของเธอยิ่งเสถียรมากขึ้นตามไปด้วยทว่าในทางกลับกันหากความโลภนั้นน้อยนิดล่ะ Unique Skill Greed ของมาริอาเบลมีไว้ใช้คุมความโลภของผู้อื่นตามหลักแล้วหากมีน้อยผลกระทบก็ย่อมน้อยไม่ต่างกันไม่ใช่ว่าการกระตุ้นความโลภให้พองจนถึงขั้นที่สามารถควบคุมอีกฝ่ายจะเป็นไปไม่ได้แต่มันต้องใช้เวลาและอาจก่อให้เกิดความสงสัยนี่จึงเป็นสาเหตุที่เธอไม่เข้าไปควบคุมนักบุญฮินาตะนั่นเองต่อให้มีโอกาสเจอหน้ากันหลายครั้งแต่ถ้าขืนเปิดประเด็นสนทนาแบบไม่มีเหตุผลคงต้องถูกเธอสงสัยเข้าเป็นแน่ ไม่ใช่เรื่องที่ควรเสี่ยงอันตรายขนาดนั้นมาริอาเบลจึงล้มเลิกความตั้งใจในการควบคุมฮินาตะไปโดยปริยายในกรณีของยูกินั้นเกี่ยวเนื่องมาจากการประชุมแบบลับๆระหว่างเธอกับห้ายอดอาวุโสโยฮันอีกทั้งการบงการเขายังทำได้ไม่ยากเย็นนักเอาล่ะคนที่จะมีปัญหาคือจอมมารริมุรุมาริอาเบลผู้เข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำได้เห็นริมุรุตัวจริงเสียงจริงกับตาเธอตรวจสอบให้แน่ใจว่าปริมาณความโลภของเขาเพียงพอต่อการควบคุมหรือไม่ก่อนตระหนักว่ามันช่างสุ่มเสี่ยงเหลือเกินแม้การบงการไม่กี่ครั้งจะมีข้อดีแต่อิทธิพลที่จะส่งผลต่ออีกฝ่ายเพียงเล็กน้อยนั้นคือข้อเสียของมันถึงกระนั้นหากควบคุมได้แล้วหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ย่อมได้อย่างเลวร้ายที่สุดแม้แต่ไพ่ไม้ตายใบสุดท้ายก็คงเหนือสิ่งอื่นใดหากทำสำเร็จจอมาริมุรุจะตกอยู่ใต้บังคับบัญชามาริอาเบลในทันทีถึงตอนนั้นแม้แต่เวโดล่าที่เขาฝึกให้เชื่องเองกับมือก็ต้องยอมทำตามคำสั่งของเธอมาริอาเบลจะได้บงการมังกรมารผู้แม้แต่พระเจ้ายังหวาดกลัวช่างเป็นความคิดที่น่าหลงใหลเหลือเกินเราต้องสังเกตการก่อนเป็นอันดับแรกแล้วค่อยลงมือวางแผนวิธีการรัดกุมแบบนี้ต้องทำให้จอมาริมุรุยอมฟังได้แน่เธอตัดสินใจอย่างหนักแน่นถ้าเช่นนั้นคงเหลือแค่คิดแผนยูกิกล่าวไว้ว่าเขาจะหลีกเลี่ยงการเป็นศัตรูกับจอมาริมุรุเขาทำตามนโยบายดังกล่าวและให้จอมารคาซาลีมหรือคากาลิพาชมโบราณสถานดูเหมือนว่าที่นั่นจะมีสถานที่อันตรายซ่อนอยู่แต่เพื่อไม่ให้ผิดใจกันเธอจึงเลือกแนะนำพวกเขาแบบไม่ซับซ้อนซึ่งนั่นอาจเป็นส่วนหนึ่งของแผนการได้เช่นกันมาริอาเบลจะส่งจดหมายเชิญจอมาริมุรุมาเข้าร่วมสภาแล้วค่อยลองสังเกตปฏิกิริยาตอบสนองของเขาดูยูกิบอกว่าจอมาริมุรุอยากเข้า Council of West จะตายเพราะริมุรุปรารถนาที่จะอยู่ร่วมกับมนุษยชาติเขาอยากพิสูจน์ให้แน่ชัดว่าเหล่าลูกน้องอสูรของเขาไม่เป็นภัยด้วยการแสดงออกว่าพวกตัวเองเคารพกฎมาริอาเบลเข้าใจและยอมรับคำอธิบายของยูกิขณะเดียวกันก็คิดไปว่าบ้าบอสิ้นดีการมัดตัวเองไว้กับกฎเกณฑ์นั้นไม่ต่างอะไรกับการสูญเสียอิสระยอมทิ้งอำนาจในฐานะจอมมารแล้วลดตัวลงมายืนอยู่จุดเดียวกับมนุษย์คือความโง่เขลาขั้นสุดในมุมมองของเธองั้นฉันจะช่วยสานฝันให้เขาเองต่อด้วยย้อมมันด้วยความโลภหรือยาพิษของฉันมาริอาเบลกล่าวเช่นนั้นเธอรู้สึกยินดีที่ได้ยูกิตัวจริงมาอยู่ตรงหน้าและเนื่องจากเธอคอยบงการเขาเรื่องจึงจบลงโดยไม่โดนความโลภอันเกินขีดจำกัดของเขาเล่นงานโยฮันก็พูดขึ้นมาว่ากระทั่งจอมาริมุรุก็ดูเป็นเด็กน้อยในสายตาเจ้าอยู่ดีสินะมาริอาเบลถ้าเช่นนั้นการควบคุมจะทำได้สมบูรณ์หรือเปล่ามาริอาเบลก็ถามว่าพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงโยฮันก็ตอบว่าปะเปล่าข้าแค่ห่วงว่าการควบคุมของเจ้าจะถูกทำลายหรือไม่ก็เท่านั้นมาริอาเบลย้ายสายตาอันเย็นชาไปยังโยฮันผู้กำลังกระวนกระวายไม่ต้องเป็นห่วงความโลภที่ถูกย้อมไปแล้วครั้งหนึ่งจะไม่กลับคืนสภาพเดิมซ้ำสองตราบใดที่ไม่อยู่เหนือความโลภของฉันละนะมาริอาเบลกล่าวเช่นนั้นโลภจนถึงขนาดแสดง unique skill greed ออกมาได้บนโลกใบนี้คงไม่มีใครจะละโมบไปกว่ามาริอาเบลอีกแล้วเธอมั่นใจเช่นนั้นพลางหัวเราะให้กับความหวั่นวิตกของโยฮันอาอาจจะจริงอย่างเจ้าว่าข้าเชื่อมั่นในตัวเจ้านะมาริอาเบลโยฮันห้ายอดอาวุโสเอ่ยเพื่อไม่ให้ไปขัดอารมณ์เธอมาริอาเบลคือตัวจริงหมายเลขสองรองจากแกรนเบลแม้ดำรงตำแหน่งห้ายอดอาวุโส แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะรอดเสียทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้น หากทำให้เด็กหญิงโกรธขึ้นมา ตัวเขาเองอาจถูกควบคุมจิตใจก็เป็นได้ ด้วยความที่เขากรีดเลือดสาบานกับแกนเบลเอาไว้ จึงถูกมองข้ามไป แต่ก็ไม่รู้ว่าถ้าอีกหน่อยเธอขึ้นเป็นนายใหญ่ เขาจะยังรอดอยู่หรือเปล่า ด้วยเหตุนี้โยฮันจึงไม่มีวันทำให้มาริยาเบลพิโรธเป็นอันขาด ถ้างั้นโยฮัน ฉันอยากให้คุณส่งจดหมายจากหน้าซองถึงริมุรุจอมมารแห่งเทมเพสให้ที ฉันจะเริ่มเขียนรายละเอียดหลังจากนี้ เพราะงั้นช่วยส่งให้ถึงก่อนการประชุมครั้งหน้าด้วยนะ มาริยาเบลกล่าวเช่นนั้น แล้วเริ่มลงมือเขียนจดหมาย โดยไม่ฟังคำตอบแต่อย่างใด เมื่อเห็นมาริยาเบลจรดพู่กันลงบนกระดาษเนื้อดี โยฮันก็รู้สึกหวั่นใจขึ้นมา ขนาดเป็นเด็กผู้หญิงอายุไม่ถึงสิบขวบ เธอยังทำท่าทีราวกับคนที่สั่งการผู้อื่นจนเป็นเรื่องธรรมดา มาริยาเบลผู้เปี่ยมไปด้วยบุคลิกแห่งความเป็นผู้นำ คือคนที่แม้แต่โยฮัน ซึ่งเป็นหนึ่งในห้ายอดอาวุโสยังไม่อาจเทียบเคียง เข้าใจแล้วมาริยาเบล เจ้าฝากฝังไว้กับข้าได้ไม่เป็นไร โยฮันตอบเช่นนั้น จากนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวน โยฮันจึงพายูกิออกจากห้องไปอย่างเงียบเชียบ หลังจากที่ทั้งคู่จากไป มาริยาเบลจึงกลับเข้าสู่ห้วงภวังค์ เธอยังมีเวลาอีกเหลือเฟือ สร้างและพลิกแพลงแผนการก่อนจะลงมือ มาริยาเบลพรั่งพร้อมไปด้วยผู้ใต้บังคับบัญชามากมาย คราวนี้ก็เช่นกัน น่าสนุกจริงๆ น่าสนุกเหลือเกิน มาริยาเบลคิดเช่นนั้น มาริยาเบลผู้ไม่ไว้ใจใคร วันนี้ก็ยังคงจดจ่ออยู่กับความคิดวกวนแต่เพียงลำพัง แล้วก็ขอจบตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เพียงเท่านี้ ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ